สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้ำมนต์จะพาไปพายเรือนะคะพี่พี่
อ้าวพายพายในน้ำสิครับ <laughs> อ้าวเก่งมากด้านนี้ด้วยค่ะ อ่า ด้านนั้นด้านนี้
ทำไงก็ ไป
โอ้โห สงสัยวันนี้นะครับ น้องน้ำมนต์คงจะ พาเรามืดอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ดูท่าการพายเรือของน้องแล้ว คงใส่ไม่ถึงไหนนะครับ แต่ก็พยายามที่จะพายนะครับ
อันนี้พี่พี่หนูสงสัยว่าหนูจะไม่ได้กินผลไม้เพราะว่าเพราะว่าหนูยังไม่ได้กินกินข้าวเลยค่ะพี่พี่ กินข้าวแล้วมีพลังแต่หนูยังไม่ได้กินข้าวเพราะว่ามันไม่มีพลัง
กินแต่นม
แต่นมอ่ะ
โอเค